สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม G-COTTV นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม rox Next Generation เหมือนเดิมนะครับผม แต่วันนี้เราจะมีเทคนิคพิเศษมานะครับ มันก็ไม่เชิงว่าเป็นเทคนิคพิเศษหรอกครับ มันก็เป็นเทคนิคธรรมดาทั่วไปที่หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับผม คือการหาเหรียญ อ่า ไม่ใช่เหรียญสิ หาเพชรชมพูนะครับผม นี่เลย อีเพชรชมพูตัวนี้เลยนะครับผมว่าเราหาอะไรหรือว่าเราคราฟอะไรหรือเราทำอะไรขายดีนะครับผม ตอนนี้นะครับที่ลองที่ทุกคนสามารถที่จะลองไปเช็คได้นะครับ ก็คืออ่าสินค้ายอดนิยมนะครับ มาเช็คดูได้ว่าอะไรที่ขายดีบ้างนะครับผมเราก็สามารถที่จะไปหานะครับ หรือว่าคราฟนะครับเออรวมอะไรพวกนี้แหละเออมาขายได้นะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยมีเพชรชมพูที่มากขึ้นนะครับผม เราจะได้เอาไปทำอย่างอื่นไงเอออาจจะไม่ได้มาทำแค่ของที่เรามีอาจจะไปทำอย่างอื่น อาจจะมาซื้อพวกอ่าอุปกรณ์เอาไปอัปเกรดของของเรานะครับผม ตรงนี้เราก็สามารถมาเช็คได้ว่าเรทเพิ่มมีอะไรบ้างนะครับผม เรทลดมีอะไรบ้างนะครับ แต่นะครับผมที่ตอนนี้อาจจะเป็นแบบอมตะเลยก็ได้นะครับ ก็คือของคราฟนั่นเองนะครับผมวัตถุดิบในการคราฟของนะครับ ก็หลักๆนะครับที่ผมทำขายบ่อยๆนะก็จะเป็นพวกอ่าหินพวกนี้นะครับ แต่ผมขอเรียกว่าเป็นอักษรรูนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าหน้าตามันเหมือนๆเนี่ยมันคล้ายๆนะเอออักษรรูนอะไรพวกนี้นะครับผมก็ผมชอบจะทำพวกนี้ขายแต่ผมจะเช็คราคาก่อนว่าเฮ้ยอันไหนที่แบบราคามันสูงๆหน่อยอ่าเราไม่ได้ว่าจะขายในราคาที่สูงนะอย่างอ่าเหรียญไม่ใช่ดิอักษรอ่าตัววิทย์นะครับผมอักษรที่เพิ่มค่าวิทย์นะครับอาจจะไม่ใช่เพิ่มค่าวิทย์หรอกครับมันอาจจะเป็นตัวแทนอะไรสักอย่างอ่าอักษรรูนตัว ไอ นะครับผมก็ราคาตอนนี้จะอยู่ตกอยู่ที่ก้อนละ ห้าพันสิบ อ่าเพชรชมพูนะครับผมแล้วแต่ว่าเราจะตั้งขายในราคานี้เลยหรือเปล่านะครับเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเฮ้ยราคานี้มีคนตั้งเท่าไหร่นะครับแต่ผมจะแนะนำก็คือให้ตั้งในราคาที่แบบมันต่ำกว่าต่ำกว่าแค่ขั้นเดียวอย่างเงี้ยครับผมนี่นี่นี่เห็นไหมเขาก็มีคนมาขายตัดราคาอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็คือชอบของถูกไงเออเนี่ยผมตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าผมพลาดไปนิดนึงเนี่ยปกติผมจะทำตัว หินเด็กนะครับผมขายนะครับ หรือว่าตัวอักษรรูนตัว N นั่นเองนะครับ ขอใช้ว่าเป็นตัว N แล้วกันนะครับผม คนอื่นอาจจะเรียกอย่างอื่น แต่ผมผมเรียกแบบนี้ <laughs> อักษรรูนตัว N อะไรประมาณนี้นะครับ มันจำง่ายดี บางทีอาจจะจำชื่อก็ได้ Dexstone อ่านะครับ Dexstone ชั้นอ่าขั้นหนึ่งเงี้ย มันก็จำง่ายเหมือนกัน แต่ผมดูตามรูปเอา ไม่ค่อยจำชื่อหรอก อืม เนี่ยผมพลาดละตรงเนี้ย ถามว่าเฮ้ยเขามันขายมันขายราคาเดียวกันไหมขายราคาเดียวกันครับ แต่ว่าตัวเนี้ย อักษรตัว N เนี่ย หรือว่า Dexstone เนี่ย มันขายดีกว่าทุกคน ตัวเนี้ยขายดีเลยอ่านะครับ ตัวเนี้ยขายดีเลย แล้วก็ที่ขายดีอย่างต่อมาก็คือ Gold นะครับผม หรือว่าทองนั่นเองนะครับสำหรับสายขุดเหมืองนะครับ วัตถุดิบที่ในการใช้ก็คืออ่าในการใช้ทำนะก็คือก้อนทองครับผมก้อนทองแล้วก็อ่าโคออยนะครับผมใช่ปะวะ ผมไม่แน่ใจอะถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษอ่าหลักๆที่ผมทำนะทำขายก็จะมีสองอย่างนี้นะครับ ถามว่าเฮ้ยทำไมราคาของโกเนี่ยตัวเนี้ยทำไมราคามันไม่ค่อยตกเลยนะครับผมตั้งแต่เปิดเซิร์ฟมานะครับ เพราะว่ามันเอาไปทำการ craft ไม่ใช่ craft ดิเลื่อนขั้นอุปกรณ์นะครับผมได้นั่นเองนะครับผมก็เลยมีคนใช้เยอะนะครับผมอ่าส่วน iron ก็เหมือนกันนะครับ iron บางคนยังไม่รู้ว่ามันสามารถที่จะเอาตัว iron เนี่ยไปแลกเป็นชุดได้นะครับผมผมก็จะทำคลิปเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ผมขออนุญาตเก็บนะครับผมเก็บอ่าตัว iron ก่อนนะครับเพราะราคามันแพงเกินนะครับผมตังค์ไม่ค่อยมีนะฮะเออวันนี้นะครับผมผมจะมาทำอ่าตัวนี้เลยนะครับ มา craft rune ขายนั่นแหละเอออ่าน่าจะเป็นตัวตัว I นะครับผมเพราะว่าเตรียมของมาละเป็นตัว I นะครับในการขายวันนี้นะครับผมปกติผมจะขายเด็กนะครับ แต่วันนี้มาขายวิทย์ดีกว่าเออนี่เตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะครับผมอุปกรณ์ครับก็อ่าวัตถุดิบในการ craft นะครับ ก็จะมีเป็นหินนะครับผมเวลหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นอ่าตัวนี้นะครับเหมือนเปลือกหอยนะ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผมแต่ผมเรียกว่ามันเปลือกหอยนะครับ ตัวนี้นะครับผมไปตกปลาที่พอนเทล่าเอ้ยไม่ใช่ดิตัวพอนพอนเทล่าเวสเกตนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ไปนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูก่อนว่าวัตถุดิบนั้นน่ะมันใช้อะไรบ้างนะครับผม นี่เลยนะครับ วัตถุดิบนะครับ ก่อนที่เราจะตกปลาเราก็ต้องดูก่อนว่าใช้วัตถุดิบอะไรนะครับ เราก็คลิกที่วัตถุดิบแล้วก็คลิกตรงนี้แล้วก็ไปซื้อของเลยนะครับผมอ่าตอนนี้มันไปไม่ได้หรอกเพราะผมนั่งอยู่นะครับเดี๋ยวมันเดินมั่วก็เลยกดให้มันนั่งไว้ก่อนนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านี้ในคลิปก่อนนะผมได้บอกว่าอ่า เวลาในแต่ละวันเนี่ยที่เราต้องทำอะไรบ้างเนี่ย เราจะท้ายคลิปอะผมจะมีบอกว่าเออเราต้อง อ่าไปขุดแร่เท่าไหร่ ไปตกปลาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมลืมไปว่า quest ตกปลาเนี่ยมันให้เหรียญ เหรียญตกปลานะครับผมวันละ สิบเหรียญผมวันนี้ผมน่าจะใช้ไปละน่าจะซื้อเพิ่มด้วยสิบเหรียญนะครับ ก็ มันจะทำได้วันเว้นวันนะครับ ก็คือขุดแร่สามนะครับผมแล้วก็ตกปลาหนึ่ง แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเป็นขุดแร่สี่เลยก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะ อันนี้ที่ผมให้แค่สี่อ่ะปกตินะ ปกติถ้าแบบทำแบบขุดแร่เลยอย่างเดียวหรือว่า ขุดแร่บวกตกปลาเนี่ยจะเป็นขุดแร่สี่ตกปลาหนึ่ง อ่าวันไหนที่ตกปลาไม่ได้ก็จะเป็นขุดแร่ห้าไปเลยนะครับผม stamina จะเหลือแค่ไม่กี่ร้อยนะครับ แต่ที่ผมให้สามกับหนึ่งหรือว่าสี่นะครับผมก็คือ เพราะว่าเราอาจจะต้อง craft ของมาขายด้วยไงเออก็เลยแบบเผื่อ stamina ไว้นะครับผมวันนี้ก็ไปผ่านมาแล้วทั้งหมด สี่พัน stamina นะครับผม ตอนนี้เหลืออยู่ที่ห้าร้อยสามสิบนะครับก็จะเอามา craft ของนี่แหละ เฮ้ยพูดเกิดมาซะยาวแล้วไปเรา craft ของขายกันดีกว่านะครับ ก็ ราคามันอาจจะไม่ได้แพงมากนะครับผม แต่ว่ามันเป็นของที่ขายได้เรื่อยๆ อย่าลืมนะย้ำเลยว่าเฉพาะโดยเฉพาะคือตัว N กับทองเนี่ยขายได้เรื่อยๆนะครับขายได้ตลอด อ่า นี่มาตั้งขายเลยนะครับผมถ้าเสียงผมเริ่มหายไปผมก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ อ่าตีตีหนึ่งจะตีสองแล้วโดยประมาณนะครับผม เขาขายราคาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยหกสิบ นะครับมันถามว่ามันเยอะไหมมันก็มีคนขายเยอะแต่ผมต้องการที่จะขายให้เร็วกว่าเออผมก็ต้องตัดตัดราคา แต่มีของแค่เจ็ดชิ้นแต่เจ็ดชิ้นก็ได้ สามหมื่น แล้วนะเออก็แพงอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าเรา อ่า จะต่อคิวขายกับเขานะครับผม เด้งขึ้นมาเท่าไหร่เอง เด้งขึ้นมาพันกว่าพันพันยี่สิบอะ ผมว่าผมเน้นขายไวดีกว่าเออ ขายตามราคาเข้าไป นะครับผมแล้วก็ อ่ายังพอมี stamina เหลืออยู่นะครับเดี๋ยวจะไป craft ทองขายแล้วกันทองผมน่าจะขายได้แค่ น่าจะ craft ได้แค่ สี่อันเองมั้ง สามอันสี่อันไม่แน่ใจ มาครับทองนะครับผมได้เท่าไหร่ ทั้งหมดเก้าอันอ่ะเก้าอันก็พอละ ปึ๊บไป เฮ้ย อีกสองอันจัดไป ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วทุกคน สองชิ้นเหรอ ปึ๊บ พอนะครับ ไม่ซื้อละ พอละ เยอะเกินเกินไป ทำแบบนี้เราต้องดูงบของตัวเองด้วยนะครับว่า ไหวไหม ไหวขนาดไหน หรือยังไงนะครับผม แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่เหมาะสำหรับการทำณตอนนี้นะ จะบอกเลยว่ามันเหมาะมากนะครับ ก็คือการขาย ของคราฟนั่นเองนะครับผม อุปกรณ์คราฟนะครับผม ราคาค่อนข้างดีเลยนะ ราคาสูงมาก แต่ จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง ผมอ่ะเป็นคนทำพลาดเองแหละ ผมพลาดเองตรงนี้ พลาดแบบสุดๆเลยนะครับ ก็คือ ผมอ่ะเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างพร้อมไว้หมดแล้ว แต่ว่าขาด มันขาดอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์บอสอะแค่ อ่า ห้าถึงหก อันเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ห้าถึงหก อัน แล้วนอกนั้นอ่ะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้ผูกมัด พอผมเอามาสู่ อ่า เอามาคราฟปุ๊บกลายเป็นอุปกรณ์ผูกมัด ทั้งๆที่แบบ เฮ้ย ของที่เราไม่ได้ผูกมัดอ่ะ มันเยอะกว่านะ อ่า ตรงนี้มันก็เป็นข้อผิดพลาดของผมเองนะครับ เวลาที่เราเอาของมาคราฟ เอ้ย ไม่ใช่ จะทำของคราฟเนี่ย เราต้องเช็คก่อนว่าอุปกรณ์ที่เราจะทำเนี่ย มันจะขายได้ไหมนะครับ โดยที่ดูว่าวัตถุดิบที่เรามีเนี่ย มันเพียงพอสำหรับทำขายหรือเปล่า ถ้ามันไม่เพียงพอเนี่ย ทำใช้เองก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเก็บสะสม แล้วก็ทำของคราฟมาขายนะครับ เพราะว่าของคราฟตอนเนี้ย ไม่มีคนทำนะ แล้วก็คนรับซื้อเนี่ยราคาสูง นะครับ สามหมื่นสองพัน ต่อชิ้น อย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ อ่า สามหมื่นหกพัน ต่อชิ้น อย่างเงี้ยครับ อ่า หรือว่าจะเป็นชุดก็ได้นะครับผม ชุดคราฟก็มีน้อยคนที่เขาเอามาทำนะครับ มาทำขายเนาะ มันก็น้อยนะครับ ก็รับ มีคนรับอยู่นะครับ ถ้า มีวัตถุดิบเพียงพอ แล้วสามารถที่จะคราฟของมาขายได้ก็คราฟมาขาย แต่ต้องดูวัตถุดิบก่อนนะ อย่าพลาด เพราะว่าผมพลาดมาละ เราจะมาขายทองต่อแล้วกันนะครับผม นี่ สิบสอง ชิ้นนะครับผม เขาขายที่ราคา ราคาปกติเหรอ แต่ราคาเนี้ยมันขายได้อยู่แล้วนะ แต่ถ้าจะเราจะตัดราคาอีกก็ได้ แล้วแต่ นะครับผม ตัดราคาอีกดีไหม ไม่ตัดดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะทำให้ราคามันตกไปมากกว่านี้ แต่ถ้าตัดอีกนิดนึงก็ อืม สิบสอง ชิ้นมันก็จะขายได้ดีกว่านะ เออ สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพัน เฮ้ย เพิ่มขึ้นมา พันสองร้อย เลยนะ อืม ขายในราคาต่ำกว่าแล้วกัน เราเน้นขายออกไวนะครับ อ่า นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปผลให้อีกที แต่ว่าสรุปผลน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะทำในคลิปต่อไปแล้วกัน อ่า เดี๋ยวจะเอามา อ่า ดูให้ดูประวัติว่าผมทำอะไรซื้อขายอะไรไปบ้าง อันนี้คือซื้อนะ ก่อนหน้านี้ อันเนี้ยตัว Silver ผมเพิ่งขายออกไป จากที่ผมตั้งขายไว้นานมากแล้วเพิ่งขายออกนะครับ นี่ก็จะมีตัว เด็ก เด็กสโตน ขั้นที่หนึ่งที่ผมทำขายบ่อยๆนะครับ นี่แล้วก็หลักๆก็จะเป็นทองนะครับ ทำทองขายครับ ทองขาย อ่า ครับทองขายนะครับ อย่างที่บอกเลยว่าวัตถุดิบเนี่ยที่เราใช้ในการคราฟน่ะคือวัตถุดิบที่เราขุดมาทั้งหมดนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราไม่สามารถตกปลาได้เนี่ย เราไปขุดแร่สักสี่อัน แล้วที่เหลือ อ่า stamina ที่เหลือเราก็มา craft ทองขายแบบเนี้ย มันก็ปั่นได้เรื่อยๆนะทุกคน อ่า นะครับ สำหรับเคล็ดลับในวันนี้ก็มีแค่เท่านี้นะครับ หลายๆคนอาจจะรู้แล้ว แต่ว่าบางคนก็ยังไม่รู้นะครับ ถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ แล้วก็ขอบคุณ อ่า Subscribe ที่ สี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจที่ดีนะครับผม ถึงแม้ว่าผมเองเนี่ยจะทำแบบเอื่อยๆ ไม่อาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันดึงดูดเหมือนคนอื่นนะครับ ผมก็จะพยายามปรับปรุงแล้วก็แก้ไขไปในคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนนะครับผม พูดซ้ำอีกแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย